นายขนมต้มตำนานนักสู้แห่งสยาม ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาอันรุ่งเรือง มีเด็กชายผู้หนึ่งนามว่าขนมต้ม เขามีใจรักในศิลปะการต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติที่เรียกว่า มวยไทย ทุกรุ่งเช้าและยามเย็นเขาจะฝึกฝนแม่ไม้มวยไทยกับต้นกล้วยในสวนหลังบ้านของเขาอย่างมุ่งมั่น จนร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งและชั้นเชิงว่องไวเกินใครในรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่แล้วความสงบสุขก็ถูกทำลายลง เมื่อกองทัพจากกรุงอังวะของพม่าได้บุกเข้ามาโจมตีกรุงศรีอยุธยา เปลวเพลิงแห่งสงครามได้เผาผลาญบ้านเมืองจนวอดวาย และชาวสยามมากมายรวมถึงขนมต้มและครอบครัวของเขา ก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยศึกยังดินแดนของศัตรู แม้กายจะตกอยู่ในพันธนาการ แต่ใจของนายขนมต้มนั้นยังคงเป็นไทย และไม่เคยยอมจำนนต่อโชคชะตา ในทุกค่ำคืนนั้นเงียบสงัด ภายในค่ายเชลย เขาจะลอบฝึกฝนวิชามวยไทย ทบทวนท่าทางต่างๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายและจิตใจต้องอ่อนแอลง เขาสาบานกับตนเองว่าจะต้องรักษาเกียรติภูมิของชาวสยามเอาไว้ให้ได้ อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้ากรุงอังวะมีรับสั่งให้จัดงานมหรสพเฉลิมฉลองเจดีย์ใหญ่ในเมือง และเพื่อความบันเทิง พระองค์ต้องการชมการต่อสู้ระหว่างนักมวยของพม่ากับเชลยชาวสยาม ข่าวนี้รู้ไปถึงหูของนายขนมต้ม เขาจึงอาสาขอขึ้นสังเวียนเพื่อพิสูจน์ฝีมือ เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนักมวยพม่าร่างกายกำยำก็ปรี่เข้าใส่ทันที แต่นายขนมต้มกลับหลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ก่อนที่จะสวนกลับด้วยอาวุธอันร้ายกาจของมวยไทย ทั้งหมัด เท้า เข่า และศอกอันแหลมคม จนนักมวยคนแรกพ่ายแพ้ไปในเวลาไม่นาน พระเจ้ากรุงอังวะทรงไม่พอพระทัย จึงมีรับสั่งให้นักมวยฝีมือดีที่สุดของเมืองขึ้นไปสู้กับเขาอีก คนแล้วคนเล่า แต่ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่อาจต้านทานแม่ไม้มวยไทยของขนมต้มได้ ขนมต้มต้องต่อสู้กับยอดฝีมือของพม่าถึง10 คนติดต่อกันโดยไม่มีการหยุดพัก แต่ด้วยร่างกายที่ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี และหัวใจที่รักชาติยิ่งชีพ เขาก็สามารถล้มคู่ต่อสู้คนสุดท้ายลงได้สำเร็จ ท่ามกลางความเงียบงัน และความตกตะลึงของชาวพม่าทั้งสนาม ความเก่งกาจของขนมต้มเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกคน พระเจ้ากรุงอังวะถึงกับตรัสชื่นชมออกมาว่า ชาวสยามผู้นี้มีพิษสงรอบตัวโดยแท้ ขนาดตัวเปล่ายังมีฤทธิ์เดชถึงเพียงนี้ ด้วยความประทับใจในฝีมือและความกล้าหาญ พระองค์จึงทรงพระราชทานอิสรภาพและรางวัลแก่ขนมต้ม ชื่อเสียงของนายขนมต้ม ผู้พิชิตนักมวยพม่า 10 คนรวด ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของเขาคือเครื่องเตือนใจถึงความกล้าหาญ ความไม่ย่อท้อ และความยิ่งใหญ่ของศิลปะการต่อสู้มวยไทย ที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักและยอมรับในเกียรติภูมิของนักสู้แห่งสยาม